ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีนะคะกำลังรอคอยข่าวดีรอคอยคนรักนะคะ คนรักคุณจะติดต่อมานะคะ จะติดต่อมาเขาคิดถึงคุณ เขาจะนัดคุณไปทานข้าวนะคะ มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงฉลอง ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ ไปทานข้าว ไปทานของอร่อยนะคะ เหมือนกับกำลังรอกันอยู่นะคะ เขากำลังคิดถึงคุณนะคะ แต่คุณอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะคิดไปเอง ระวังปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะ ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนย้อนกลับมาให้คุณปวดหัวแล้วก็คิดหนัก ระวังเรื่องขัดแย้งนะคะ เวลาไปเที่ยวด้วยกันไปไหนด้วยกัน ระวังเรื่องขัดแย้งระวังเรื่องคำพูด และก็อารมณ์นะคะ จะทำให้มีปัญหากันนะคะ แต่วันนี้คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้ไปทานข้าว เขาจะพาคุณไปงานเลี้ยงฉลองนะคะ ขอให้คุณโชคดี มีความสุข สื่อนำโชคของคุณเลขที่บ้านนะคะ สีเสริมดวงนำโชค สีแดง สีเขียว สีฟ้า ให้โชค เลขหน้าไพ่ 357 ขอให้คุณโชคดีค่ะ